มาพี่น้อง ฉันจะพากิน Mini ชีส Mini ชีสหรือว่าเขาเรียกว่า Baby Bend นะจ๊ะเนาะ Baby Bend ขายดีมากนะคะ ประเทศไทยก็มีขายเด้อพี่น้องในอินเทอร์เน็ตนี่แกะออกมาแบบนี้ ห่อหนึ่งนะคะ ก็จะมีหกลูกเนาะนี่นะอู้อร่อยแท้ๆเด้อแกะเลย อร่อยแล้วก็ขายดีแล้วก็โด่งดังเนาะ นี่ แถบยุโรปนี่มีทุกประเทศ Mini ชีส นี่ตัดออกแบบนี้ นี่ Baby Bend หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยจริงๆเด้อจะบอกให้ป้า kwang นี่กินประจำ ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต เมืองไทยก็ขายที่อินเทอร์เน็ตเนาะ นี่แกะออกแบบนี้นะคะ เป็นชีสผลิตจากนม 100%พี่น้องจ๋า ฝรั่งเขาจะชอบกินชีสเนาะ แต่ว่าประเภทนี้เขาจะกินแบบของเล่นค่ะ กินเป็นของเล่น นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ไหมหรอ เสร็จแล้วแกก็กินเลย <laughs> ไม่ใช่ อย่าไปทำตาม ตอนแรกฉันไม่รู้จัก ฉันก็จะกินแบบนี้ นี่ค่ะ มันแกะออกแบบนี้ได้ นี่นะมันแกะออกแบบนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นขี้ผึ้งเคลือบนะคะ สีแดงๆนี่กินไม่ได้เด้อพี่น้องแกะออกมาแบบนี้ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นก้อนชีส ก้อนชีสเน้นๆเลย เนื้อชีส หอมนม แล้วก็เวลาที่เคี่ยวนะคะ มันก็จะหนึบหนับหนึบหนับละมุนลิ้นค่ะ รสชาติก็จะเค็มๆก่อยๆปลาแรมปลาแรมแล้วก็มันมันนม นุ่มละมุนลิ้น แกะแบบนี้จ้ะ ดังมาก ขายดีมากค่ะ นี่ ดึงออกมาแบบนี้ รสชาติจะเค็มๆก่อยๆ มันๆ ใช้กินเป็นของเล่นเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งก็ชอบกินชีสนะคะ โม่มแบบนี้ ติดฟันหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับ นุ่มละมุนลิ้น หอมนมจ้ะ แกะแบบนี้ โอ้โห อร่อย อันแดงๆเอาทิ้งค่ะ ทิ้ง ตอนแรกฉันไม่รู้จัก อยู่ตั้งหลายปีไม่รู้จัก เห็นเพื่อนคนแขกมันซื้อไปกินจ้ะ ฉันก็โม้มทั้งลูกนี่แหล้ว มันหัวเราะใหญ่เลย มันบอกว่าแกะออกแบบนี้ <laughs> หลังจากนั้นฉันก็กินเป็น เนี่ย โอ้โห ชีส แต่กินบ่อยไม่ดีนะคะ อ้วน อร่อย มันติดฟันหนึบหนับหนึบหนับ หาซื้อได้นะคะ ที่เมืองไทยสั่งอินเทอร์เน็ต ถุงหนึ่งเนี่ยนะ ขายที่สวีเดนเนาะค่ะ 100 บาทไทย แซ่บ อร่อย